ป๊าดสูตรเด็ดประจำสวนเด้อพี่น้อง ปลูกท่านให้พ่อ6 เดือนเบิ่งถ้าไม่รู้สูตรนี้อย่าเพิ่งปลูกนะคะ ทุกคน อันนี้ท่านได้แกะเบิดเด้อนี่ท่านได้แกะเบิดเด้อพี่น้องเราเบิ่งสะอ่อนบ่ สวยๆงามๆไม่ได้ศัลยกรรมนะคะ ทุกคน ธรรมชาติล้วนๆพุทราสวนเราสวนบ่าวทงนาดุล สุดยอดแต่พี่น้องสวนพุทราน้องโบต้านะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์ไม่เยอะแต่พอได้กิน ขอบคุณทุกคนที่เขามาให้กำลังใจแม่โบต้าเด้อ สวยๆใสๆเลย อยู่อีสานกับมีสาวเกาหลีด้วยพี่น้อง ใสๆอ้อๆจ้ะ ขอบคุณทุกเบิ้ง ผ้างากอง หัวสักหัวขวามโอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกความรักความเมตตาเด้ออันนี้ก็พร้อมปลูก สนใจพุทราพันธุ์ดีที่สวนน้องโบต้า พุทราฝรั่งกิมจูเม็ดน้อยนะคะ ทุกคน ประมาณนี้เดี๋ยวจะพี่น้องนั่ง เอาสิแบบว่า พอท่านไหนบำรุงอย่างเด้อนี่ สูตรเด็ดบ่ได้มาบำรุง ก็ยังก็ ไม่ได้ใช้สแตนเขา บอกไปบอกมาลงเข้ามาเจ้าของ ไม่ได้ใช้ stand-in นะคะ สวยด้วยธรรมชาติ สูตรเฉพาะสวนเราเอง สนใจสอบถามต้นพันธุ์หน่อยเด้อจ้าพี่น้องสู้ๆ ขอบคุณนะคะ บาย ดกดกอวบๆอันนี้ล่ะเป็นยังไงบ้าง เบิ่งแกะให้เบิ่งสดๆร้อนๆเลยพี่น้อง มันคาใจ เป็นอย่างนั้นเป็นยังไง คาใจนะคะทุกคน สวยนะคะ ต้นพันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง สูตรเด็ดเคล็ดลับประจำสวนเฮา สอบถามได้นะคะทุกคนนี่ พันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะฮอร์โมนกับเป็นต่ออีกเรื่องหนึ่ง มีต้นพันธุ์ดี มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ทุกคน ว่าแมนว่าซื้อมายัดแตยาอย่างเดียวกับบ่ได้เห็นปะ มันอยู่ที่ต้นพันธุ์ด้วย ขอบคุณทุกเมนทุกไลน์นะคะ บ๊ายบาย